สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกอริลล่าทีวีครับผม โอเคนะครับ วันนี้นะครับผมพี่ก็จะมาทำการรับชุด เค โอ Night ผู้หญิงนะครับ ง่ายๆ แล้วก็จะสอนหาทางด้านของโทเค็นเข็มขัดแชมเปี้ยนสีฟ้าว่าตรงไหน map ไหนเยอะนะถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็มีประโยชน์นะครับผมขอให้ทุกคนดูกิจกรรมเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบ อ่ะถ้าเกิดคลิปลงก็ประมาณ ยี่สิบสอง นะ พี่ก็ได้ชุด เค โอไนท์ ผู้หญิงแล้วนะครับผม บางคนก็ โอเค เค โอ อะไรประมาณนี้นะ อ่ะเราลองเล่นสักหน่อยเสียเพชรเล่นๆไปสักหน่อย โอเค ประมาณนี้เลย แล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมหมัดสายฟ้านะครับ แต่ยังไม่มา ถ้ามาพี่จะรีบลงให้ดูเลยนะครับ โอเค แล้วก็หูจิ้งจอกนะครับผม อื้อหือ อีโวนี่มันมีแบบว่าตู้อีโวนี่มีอะไรเยอะแยะเลยนะครับผมช่วงนี้ โอเค ช่างมันครับโอเค เรามาเข้าเรื่อง เค โอ Night กิจกรรมที่รับของฟรีแบบจัดหนักจัดเต็มครับ ชิ้นแรกนะครับผมก็เริ่มที่ ยี่สิบสี่ เป็นกล่องทางด้านของกล่องดวงใจที่เป็นรูปสังเวียนนะครับผมคือรับฟรีนะครับ อันนี้คือไม่เสียเพชรแม้แต่เม็ดเดียวนะครับผมแล้วก็ทางด้านของระเบิดมีระเบิดด้วยนะ นี่เห็นไหมระเบิดสีแดงๆ แต่ไม่รู้ว่า skill จะเป็นไง แล้วก็นี่ Sky Wing นะครับผมหรือ Sky Wing ก็ได้เรียกไงก็ได้นะครับ คือพี่ไม่เข้าใจว่าเอามาคือเอามาขี่ลงจากเครื่องบินก็จริง แล้วพวกบอร์ดกับร่มเนี่ยเอาไว้ทำไมครับผมพี่ก็งงนะ ก็คือเออเออ ก็งงเหมือนกันนะ เอาไว้แบบเออขับแทนมอไซค์ได้ป่ะเท่ๆอะไรประมาณนี้นะ โอเค นี่สำหรับคนที่สังหารครบหกตัวแล้วคนที่เจ็ดจะเป็นยังไงมาดูครับแต่ก่อนจะไปดูครับผมโคอาโทเค็นสีฟ้านะครับ เข็มขัดแชมเปี้ยนที่เยอะที่สุดที่พี่หาเจอ สิบสาม อันนะครับ จะอยู่ทางด้านของนี่เลย เกาะแก้วครับผมโคตรเยอะอะเกาะแก้วนะครับผมก็คือให้น้องลงแต่มันคือเอาจริงๆอ่ะคือสมัครหา ไอ ดี ไก่หนึ่ง ไอ ดี นะครับ ช่วยกันหานะครับ คือแบบว่าหาแต่ไม่ต้องให้มันเก็บนะ เราเก็บนะอ่าวิ่งจากเนี่ยวิ่งแถวๆเนี้ยมันจะได้นะครับ เยอะนะครับผมโอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวพี่จะบอกรายละเอียดของเข็มขัดแชมเปี้ยนอีกนะครับ ว่ามีตรงไหนมั่งนะครับ ผมแบบละเอียดละเอียดเลย แต่ขอเปิดให้น้องๆดูก่อนนะครับ ผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย และวันที่ ยี่สิบสี่ เข้ามารับบอร์ดด้วยนะครับ ผมอย่าลืม โอเค แล้วภารกิจรายวันนะครับทางด้านของโทเค็นสีส้มเนี่ยจะเริ่ม drop ในวันที่ ยี่สิบสี่ ด้วยนะสำหรับคนที่ยังไม่ได้นะครับผมและชนะศัตรูทั้งหมดอ่าชนะแบบต่อสู้เนี่ยก็คือต่อยกันเนี่ยชนะครบเจ็ดตัวเราจะได้ทางด้านของชุดนี้เลย เค โอ Night นะครับผู้หญิงนะครับผมโคตรสวยแล้วก็มีทางด้านของกล่องเบตเตอร์เลตแล้วก็กระเป๋าอะไรเยอะแยะเลย คือมันจะจำกัดเลเวลเห็นน้องๆเห็นเลเวลข้างๆไหมเลเวลสี่ก็คือจะได้กล่องเลเวลสี่นะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วปัก ยี่สิบสี่นะครับผมเรียบร้อยเปิดมาเคโอไนท์แดงนะครับผมเปิดมาเป็นลายน้องๆว่าลายโบ๊ะชุดนะครับผมโคตรเท่เย็ดเค motherfucker นะครับผมโอ้โหง่ายๆเลย เปิดมารับง่ายๆเลยนะครับผมโอ้โห ประมาณนี้เลยนะครับผมแบบว่าคือพี่ใช้เวลาทั้งหมดสองวันสามวันเองนะก็คือทางด้านทางด้านของ เค โอ Night ผู้หญิงนะชุดนี้แล้วก็ที่เหลือก็ตามล่าทางด้านของกระเป๋ากับร่มนะครับแต่ร่มก็จะมีสกายวิงมันใช้ทำไมวะ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวทางด้าน ของชุด
Another lap, I'm going for gold!
เค โอ Night กันนะครับผมเดี๋ยวทำการใส่ skill แป๊บหนึ่งครับตั้งแต่อัปเดตมาพี่ยังไม่ได้เล่น carry ปลุกพลังเลยนะครับผมก็ ขออภัยจริงๆเดี๋ยวเราใส่ skill สักแป๊บหนึ่งนะครับผมเอาง่ายๆก็คือ น้องๆควรหาโทเค็น ทางด้านของ เค โอ Night เข็มขัดแชมเปี้ยนสีฟ้าเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเอาชนะสักคนสองคนก็ได้นะครับผมมันง่ายๆมันไม่เกินสามสิบโทเค็นหรอกยังไงก็ชนะนะครับ อ่านี่เป็นไงครับโอ้โหเราก็คิดว่าฮูดที่จริงเป็นผ้านะครับผ้าขนหนูคลุมหัวนะเออโคตรสวยเลยนะครับผมดูดิ โอ้มีการ paint หน้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาแว่นออกแป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่ก็มารีวิวนะครับว่าชุดนี้ก็สวยเหมือนกันเลยก็คือได้ฟรีด้วยน้องๆผู้หญิงก็น่าจะชอบครับน้องผู้ชายที่ชอบเล่นตัวละครผู้หญิงอย่างแคลลี่เอยโมโคอะไรแบบนี้ก็ดีนะครับก็ประมาณนี้เลยเออสวยนะครับผมก็คือมีเอฟเฟกต์ทางแขนด้วยเป็นแบบเหมือนสายฟ้าฟุบฟุบก็ไม่รู้ว่าฟุบฟุบทำไมนะครับผม <laughs> ที่จริงก็น่าจะเป็นตรงหมัดป่ะเออหมัดตรงนวมอะตรงนวมอะไรอ๋อไฟฟ้าสถิตนะประมาณนี้นะโอ้โหน่ากลัวไป เออนี่นี่นี่ ก็คือมีการ paint หน้าด้วยนะทางทางด้านของพลาสเตอร์นะครับอ่าเซนเตอร์พาร์ทหรืออะไรนะแถวบ้านเรียกอะไรพลาสเตอร์เหรอหรือเออหรืออะไรเซนเตอร์พาร์ทเหรอแปะหน้านะครับแล้วก็ paint ปากก็เปื้อนนิดนึงแล้วโหชุดโหชุดก็เคลไนท์นี่เป็นไงเออแล้วก็ทางขานี่ก็เหมือนว่ามีสายฟ้าด้วยนะเออเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับข้างในนะครับผม <laughs> เป็นหุ่นยนต์นะเปล่าอะไรประมาณนี้นะ เออชุดมันสวยแล้วก็ทางด้านของรองเท้ารองเท้าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ โอเคเลยกับชุดฟรีนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่อยากรู้ครับว่าพี่หาโทเค็
Don't underestimate me.
นจากตรงไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราจะไปลุยกันเลยนะครับผม อ่าพี่จะพูดให้ฟังครับหนึ่งนะครับเล่น สี่ วีสี่
Don't underestimate me.
นะครับผมก็คือว่ามันจะได้วันหนึ่งห้าตาก็คือได้แค่ห้าตานะครับก็คือดาละสองก็คือสิบอันต่อหนึ่ง สี่ วี สี่ นะครับผมอ่าประมาณนี้เลยโอเคต่อไปนี้ครับก็คือแมปทั่วไปนะครับพี่จะพูดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
Don't underestimate me.
ผม <coughs> ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม แมปที่สองนะครับ จะเป็นทางด้านของนี่หอดูดาวนะครับผมแต่มันก็เสี่ยงนะเอาเอาความจริงมันเยอะก็จริงนะ แต่มันเสี่ยงนะครับผมก็คือถ้าไม่เอาง่ายๆตรงไหนที่ไม่มีคนลงอ่ะ มันจะเยอะนะครับผมทางด้านของเข็มขัดแชมเปี้ยนโทเค็นสีฟ้านะครับผมเข็มขัดสีเงินอะไรโทเค็นนี้นะครับผมนี่เห็นไหมลงมาก็เจอเลยนะครับผมง่ายๆ และอีกที่หนึ่งก็ทำเป็นของทางด้านของสุสานแล้วก็สนามยิงปืนนะครับผมนี่ก็จะมีด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็คือเกาะแก้วอะไรประมาณนี้คือมันจะอยู่โซนนอกนะครับ โซนนอกๆนะครับ แล้วก็เอาจริงๆคือถ้าเกิดเรามาโซนในเนี่ยยังไงเราก็ต้องเจอกับพวกศัตรูแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องต่อสู้เพื่อแย่งเข็มขัด เคโอไนท์ นะครับผมก็ เออ มันก็ต้องเล่นนะครับผม หรือใครอยากได้วันละสิบก็ได้ครับ มันได้แป๊บเดียวครับ แต่คือพี่ก็เล่นของพี่ไปนะเก็บ สูงสุดที่พี่ทำสถิตินะครับ สิบสาม อันนะครับ เข็มขัดแชมเปี้ยนสีฟ้านะครับ ผมก็ทางด้านของกอแก้วเอ่ยอ่าหอดูดาวอ่าลงสีนี่เสี่ยงเกินไปนะครับ แล้วก็ทางด้านของ สนามยิงปืนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็โซนโซนนอกนะ พี่จะแนะนำว่าโซนโซนนอกนะครับผมอ่าแล้วก็ได้มาแล้วก็มาต่อยอ่าเห็นไหมขีดจำกัดเจ็ดคนหายไปแล้วนะครับผมก็คือเราได้ทางด้านของชุดนี้แล้วนะครับผมก็ง่ายๆเลยขอให้น้องๆนะครับ เล่นทุกวันหรือเก็บโทเค็นไปเรื่อยๆครับ กิจกรรมหมดวันที่ห้าครับยังไงก็ได้กันทุกคนก็ขอให้น้องๆทุกคนได้นะครับผมก็สำหรับชุดนี้ก็เรียบร้อยดีครับ พี่ก็ได้แล้วนะ ก็มารีวิวให้น้องๆดูว่าชุดมันก็สวยน้องๆผู้หญิงน่าชอบนะครับ แล้วก็ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับ เข้ามาเล่นกิจกรรมตรงนี้ด้วยสำหรับน้องๆที่ไม่มีท่าทางนะครับผมก็ เออ นี่เลย ประมาณนี้เลย ก็คือล็อกอินให้ได้นะครับ แต่ ถ้าเกิด มันได้เนี่ย มันได้คือสำหรับคนที่ไม่มีโค้ดนะ สามารถส่งแลกเปลี่ยนกันได้แล้ว พี่ได้โค้ดเมื่อไหร่นะครับผมพี่จะทำคลิปแจกโค้ดสำหรับน้องๆที่ไม่มีโค้ดนวมนะครับผมโอเค เราได้ทางด้านของกล่องสุ่มปืนโง่ๆมา ห้ากล่องนะครับ ที่ไม่จำเป็นต่อชีวิตพี่นะครับผมก็เป็น เอ เอ็ม แปด ที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับผมก็ บวก magazine บวกมาทำไมใส่แม็กสามก็จบจำไว้นะครับผมโอเค มาลุยกันเลยนะครับผมนี่ อ่ะก็คือ หนึ่งนะครับ เก็บให้ได้วันละอาตาหนึ่งอ่ะคนหนึ่งประมาณสักสิบแปดอันเนี่ยน่าจะอยู่นะครับ ถ้าเกิดต่อยแรงๆนะ อันไม่แนะนำให้ต่อยอันหนึ่งนะครับ ให้ต่อยแต่อันที่สองใช้สองโทเค็นนะครับ จะดีกับเรามากเลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วย เจอกันคลิปต่อไปครับ ใครได้แล้วเม้นบอกหน่อยนะครับ
Don't underestimate me.
ผมบวกหนึ่งมาหน่อยก็ดีนะครับ
Don't underestimate me.
ใครดูถึงตรงนี้